ฮัลโหล เอาพาลูกหลานอยู่ในความสงบ <coughs> โอ้ วันนี้มีมีชื่อคนเดียวลูกหลาน ญาติธรรมนครราชสีมา ถวายพระทหารสงฆ์ถวายอาหารพระสงฆ์ หลวงพ่อที่บอกเป็นภาษาบ้านเฮา <coughs> ลูกหลานฟัง หลวงพ่อออกจากวัดตั้งแต่วันที่สิบห้าลูกหลาน วันที่สิบห้าตุลาหกแปด ไปพักไปทำธุระ ไปโอนจ่ายที่เป็นหนี้ที่พวกคณะทำงานมาทำงาน บริษัทรีดท่าแด่บริษัทปูหินแด่บริษัท ปลูกต้นไม้แด่บริษัทถมดินแด่หลายบริษัทร่วมเลยเก่า <laughs> เก่ารายการ และให้ผู้จัดการสุเทพ เป็นผู้ดำเนินการโอนจ่าย รายการ เบิ่งเบิ่งแล้วก็โอ้หมดหลายเลยลูกหลานนะ งวดที่ งวดที่สิบแปดนะ งวดงานที่สิบแปด เป็นเงินทั้งหมดสิบห้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เก้าสิบสามสตางค์ โอนจ่ายเมื่อวันที่สิบห้า พอออกไป <coughs> เรียบร้อยแล้วล่ะ ยังอยู่งวดที่สิบเก้าบาทเลย สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยังอยู่หางวด แปลว่าเจดีย์ของเฮาเนี่ยที่เซ็นสัญญา งวดงานเมื่อวันที่สิบสอง เมษายนหกเจ็ด จะได้จ่ายอีกห้างวด จ่ายไปแล้วสิบแปดงวด <coughs> พอจ่ายงวดงานเสร็จแล้วหลวงพ่อก็เข้าไป <coughs> ทำกองเพลลูกหลาน บิณฑบาต ฉันเช่าอยู่ทำกองเพลวันที่สิบหกโอ้พี่น้องลูกบาทลูกหลานกันใส่บาทลายอยู่ สองร้อย สองร้อย ห้าสิบสามคนมันหลวงพ่อจำมาผิดนะ วันที่สิบเจ็ดอีก บิณฑบาตอีกสองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบสองคน วันที่สิบแปดโวยประตงวาบัดเนี่ยเป็นงานกฐิน คนใส่บาตรสองสายโอ้แน่น รถติดมาตั้งแต่ ถนนใหญ่ปุ่นนะ คนหลายหรือลูกหลานเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่เข้ามาหลายท่าน มี ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านอธิการท่านอธิบดี พัฒนาชุมชนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าอดีตผู้ว่าสองอดีต ผู้ใหญ่เขามา นายอำเภอ เขามางาน อบอุ่นอบอุ่นลูกหลาน งานกฐินทำกองเพล แต่ยอดชุติ ลูกหลานก็เคยอยากจะทราบกันยอดชุติเท่าใดเพราะมันเป็นเงินของผมเป็นเงินของกลางเป็นเงินของพี่น้องประชาชนถวายมันเป็นเงินหลวงพ่อ ก็ต้องประกาศให้คณะ ประชาชนได้รับรู้รับทราบบ้าง ก็บ่แม่นที่ประกาศ อยู่บ่อยๆพอปันพี่บาได้กบก็บ่แม่นปานนั้นกัน <laughs> พี่บาได้กบลูกหลานในเงี้ยบนนิท่าน อันนี้เขาก็บ่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าควรจะประกาศ ให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมหกหลานได้ฮู้ เพราะเป็นเงินของกลางเป็นเงินพี่น้องประชาชนทำบุญ ได้ร่วมยอดชุดที่แล้วประมาณหาล้านต้นๆนะลูกหลานนะ หาล้านหน่อยๆแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามหลวงพ่อประกาศในที่สาธารณะในที่ชุมชน ทำกองเพศนะ เพราะว่า โรงเรียน โรงเรียน หนองบัวลำพูพิทยายน ที่หลวงพ่อไปสร้างโดมให้เมื่อหลายปีแล้วสามสี่ห้าปีมาแล้ว พอสร้างโดมเสร็จเรียบร้อยให้เทพื้นเทพื้นก็ยังขาดอยู่ประมาณสัก สี่ห้าแสนได้มั้ง โดมใหญ่ หลวงพ่อก็ค่อยมาตั้งสามปีแล้ว <laughs> เขาก็หาเงินบ่ได้ขึ้นกันไป ทางโรงเรียน บ่มีหลวงพ่อเถอะเอ้า หลวงพ่อก็ประกาศเลย ศรัทธาญาติโยมเรื่องเงินกฐิน ที่ได้มานี่กันเนี่ยนะ ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์สาธารณประโยชน์ให้รับทราบร่วมกันเด้อวะ พอเดี๋ยวนี้กันที่ใส่เงินสงฆ์ เงิน พิษจังสันพิษจังสี่หลวงพ่อก็เลยรำคาญมันไปประกาศให้หูเลย นี่แหละ เสียเงินที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนนี่แหละ ซอยเหลือสาธารณประโยชน์ ให้กับโรงเรียน ที่เทพื้นหมดแล้วประมาณหาหาแสน ให้รับสู่ให้รับสู่ให้รับรู้รับทราบร่วมกันนะทั้งฝ่ายพระสงฆ์ทั้งฝ่ายญาติโยมเงินเงินญาติโยมมันนะ แต่ละวันที่สิบแปดนะ แล้วก็วันที่ พอพอกฐินแล้ววันที่สิบแปดลูกหลาน ตอนบ่ายๆหลวงพ่อไป วัดทันรัตนะอีกบัดนี้ วันที่สิบเก้าวันที่สิบแปด ไปพักไปพักอยู่วัดทันรัตนะ วันที่สิบเก้าเมื่อวานเนี่ยนะ กฐินคันรัตนะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ขอนแก่น พาคณะกลุ่มคณะครูบาอาจารย์มาทอดกฐิน สามัคคีอยู่ วัดร่วมธรรม ของรัฐทันรัตนะ พอทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ ได้สองล้านลูกหน่อยสองล้าน กลมๆเลย หลวงพ่อโอ้ก็เลยกลับมา เราลงมา หลวงพ่ออยากจะเราอยากจะเล่าให้ฟังลูกหลานเลย พ่อนางรับรับผ้ากฐินเนี่ยนะ เออ เอ๊ะเอ๊ะอย่างหยุดหยัดหยุดหยัดหยุดในผ้าจีวรเนี่ยว่าว่า มันหมดบ่ คำคำมันหมดบ่หยุดหยัดใจใจเนี่ยวะ เออบาดหาแล้วก็เอ๊ะมันมันโมเมนต์หมดนะมันตัวใหญ่กว่าหมดเนี่ยว่า แม่นแม่งสาบบ่คือเป็นอย่างนอเนี่ยว่า ก็เลยเลยเอ๊ะ มันเบิ่งเบิ่งมันตัวใหญ่เลยเนี่ยมันอยู่มันตีงูงากงูงากอยู่เลยว่า เออพอว่าจะได้โอ้ยไล่มันก็ใส่นิ้วมือลงพอแล้วทวดเลยว่าโธ่ รีบมั่งพาออกไป บาดเป็นตัวต่อลูกหลานเนี่ย ตัว ตัวต่อ ตอดตัวจะนิ้วโกนิ้วซี่แต่ตัวใส่เงาแขนอีก แต่มันก็บ่มันตอดแห้งนะเบิ่งเบิ่งใครแขนมันตอดเล่นๆแล้ววะ พอมันก็จะหนีออกจากผาจีวรเท่าแม่นบ่ล่ะ มันก็เลย พอมันออกไปแล้วพระเพิ่นว่า ตัวต่อตัวต่อท่านเนี่ยเพิ่นว่ามันออกไปแล้วท่านเนี่ย โอ้ท่านเนี่ยมันก็หวย เอายาอย่างมาใส่กระบอกนั่น แต่หลวงพ่อก็ขำๆอยู่แล้ววะว่า หลวงพ่อเนี่ย เออ บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ไอ้ เล็กในไอ้ตัว ตัวต่อตัวแตนบ่หลวงพ่อไว้ ตัวแต่ใหญ่ๆคนนั้นอาจจะอยู่อยู่ปูหูแล้วว่าตัวน้อยนี่ก็ อยู่บ่อยู่ได้เห็นว่ามันตอด เออหลวงพ่อมันอยู่ได้ซัดเข้าไปก็อยู่เลยแต่เห็นไหมนะ ซัดเข้าไปก็เจ็บเลยแหละมันอยู่เลยเนี่ยวะ เออโอ้ เอายามาใส่ เสร็จเรียบร้อยก็หลวงพ่อกับเฝ้าลงจากศาลา พอตั้งในวัดของเฮาก็มีท่าน อธิบดี พัฒนาชุมชนจะมาปลูกใหม่พนัดคณะ มาข้าวก้อนคณะเพิ่นมาปลูกกาแฟนะเพิ่นมา เพิ่นขนาด ประมาณสักบ่ายสองโมงจะมาถึงที่นี่แล้วก็จะปลูกไม้ ต้นสะเลา ต้นสะเลาดอกที่เป็นดอกสีม่วงนะลูกหลานนะ เพิ่นเอามาประมาณสองร้อยกว่าต้น มากเพิ่นให้ลูกน้องบริวารเพิ่นมาปลูกก่อนนะหลวงพ่อยังไม่ได้ถามท่านต่ำมึงว่า ปลูกตรงไหนแด่ แต่เพิ่นมาเพิ่นก็มามาหาหลวงพ่อพบหลวงพ่อก็เลยพาขึ้น หลวงพ่อมาจากวัดร่วมธรรมนะก็เลยพาขึ้นไปเบิ่งเนี่ย พาไปปลูกต้นไม้ บริเวณเจดีย์อีก ประมาณบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามแล้วลูกหลานนะ แต่ต้นไม้ของเฮาก็เกือบละเกือบเต็มแล้วล่ะ แต่ผู้ใดเอามากกันปลูกตะปดตะพื้อยู่เลย มองใดมันว่างๆพอที่ลงได้นะ มองใดพอที่ลงได้ก็ลงต้นไม้ งานของเฮาก็ไปก็ไปได้เรื่อยๆอยู่เดี๋ยวนี้กำลังก่อกำแพง ประติมากรรม กำแพง ทั้งสองข้างก็จากนั้นก็คงจะฉาบปูนคงจะนะ แต่ว่าพวกคณะปูพื้นหินหินไว้คาราล่าครับ ปูกันมาดึงตึงนั่งอยู่คือกันนะ รู้สึกว่างานก็ไปได้ดีแล้วก็พร้อมกันดิน ดินที่จะเอามาลง ที่ใส่กระถางก็เกือบเต็มหลวงพ่อมันเปิงเมื่อวานเนี่ยพอรถ รถเทาว่าเคนมันว่างพอมันว่างเขาก็เลยขนดินมาเนี่ย ขอขนดินใส่ ใส่หลุม ใส่หลุมนั่น นั่นอันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่ง งานก็ไปได้ดีลูกหลาน แต่นี่ต่อไปนี่แหละ ถ้าฝนหมดเนี่ยก็คงจะเล่งละบัดนี้ หน้าหนาวเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่ได้การได้งานที่เหตุหยัง เพราะมันบ่ฮ้อน ฝนบ่ตก งานของเขาก็ไปได้เรื่อยๆ แต่คิดว่าคงจะเสร็จ ตาม เป้าหมายปลายทางนั่นนะเรื่องงานพิพิธภัณฑ์ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเฮา ไปได้เรื่อยๆอยู่ แต่ว่า ตกแต่งภายในพิพิธภัณฑ์ อันนั้นเนี่ยนะ มาพูดกันเมื่อ ก่อนงานกฐินของเฮางานกฐินของเฮาวันที่สิบสองนะลูกหลาน วันที่สิบเอ็ด ประชุมหลวงพ่อก็ได้เข้าไปประชุม เรื่องนี่แหละ เรื่องตกแต่งภายใน หลวงพ่อก็บอกให้ลูกให้หลานฟังแล้วล่ะ เมื่อวานก็ได้บอกเมื่อมื้อนี้กันนะย้ำแต่ว่าที่ยังไงก็ตามงวดงานตัวนี้เป็นงานนอกจาก สี่ร้อยสิบสองล้าน สี่ร้อยสิบล้านสองแสน นอกเหนือจากงานนั้น ที่หลวงพ่อใส่ใจก็คือเนี่ยเป็นนอกเหนือจากนะเป็นงานออกมางอกออกมา ที่ได้เซ็นสัญญาที่เซ็นสัญญาที่ตกลงกันกับตกแต่งภายในเนี่ย ขาดร้อยล้านอยู่หมื่นหนึ่งลูกหลาน ขาดหนึ่งร้อยล้านอยู่หนึ่งหมื่น เนี่ยอยากจะเล่ากล่าวตัวนี้เพราะนั้น หลวงพ่อก็จะเท่าความไปถึงว่าจตุปัจจัยที่เข้าได้มางานกฐิน สี่สิบกว่าล้านสี่สิบสองล้านกว่า กับเงินร้อยล้าน <laughs> มันยังหมดมันยังหมดไกลกันนะลูกหลานนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม อีกนี่ไปอีกนี่ก็เกือบสองปีปีกว่าก็คิดว่าจตุปัจจัยก็คงจะ บุญบารมีของหลวงปู่หลวงตาคงจะ ส่งเสริมเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเฮาก็บ่คาดคิดที่กันจะได้จตุปัจจัย มากข้าวนี่ เจ้าภาพกฐินเพิ่นก็ให้มากพอสมควร นี่แหละก่อนที่เจ้าภาพก่อนจะให้ เขาก็ต้องมาเบิ่งมาดูมาแล ผู้ที่เป็นเจ้าของเงินบ่แม่นโง่ๆได้ลูกหลาน ผู้ที่เป็นเจ้าของเงิน ลอยเงินพัน ล้านมัน ก่อนจะเฮ็ดอย่างก่อนที่ลงทุนอย่างก็ต้องเบิ่งซะก่อน อันนี้คือกันนะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นก็ให้มา นี่แหละ อันนี้ก็เป็นบุญบารมีของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อคิดว่างานของเฮาก็คงจะเป็นไปได้ เรียบร้อยราบรื่นลูกหลานไม่ต้องห่วง คงจะเป็นบารมีของหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ของพวกเฮาเนี่ยเพิ่นบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนามามากแล้ว เฮาก็ ทำอย่างเฮาก็บ่ได้ต้องการหยังมีแต่เชิดชูบูชาพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งที่มันบ่มากสิ่งที่มันบ่ไหลมากก็บ่ไหลมาก สิ่งที่บ่ได้มากก็ได้มาก <laughs> เพื่อจะให้งานเรียบร้อยราบรื่น นี่อันนี้อันนี้สงฆ์ ทำทาฐานะฐานะทำทาน แต่ที่ยังไงก็ตามนะลูกหลานพาลูกหลานทุกองนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานกฐินของเขาก็ผ่านแล้วนะ แต่ต้องให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาอากาศกับพอดีพอดีบ่ฮ้อนบ่หนาว อากาศพอดีในการจะนั่งภาวนานั่งได้นาน เฮาจะปีก ไปกอบอยู่กุฏิดังใด ห่านหลังใดไปทำความสะอาดแล้วครับ ไปภาวนาได้ยามมื้อเว้นพักผ่อน ยามมื้อคืนมันนั่นเอาผ้าคล้องไปใช่ไหม เอาผ้าคล้องไปกับคืนไปกุฏิแล้วไปนั่งภาวนากุฏตังนั้นตังนี้เดินจงกรมเอาเทียนไปเทียนเขาก็มีหลายอยู่แล้ว เทียนไขเราก็มี ไปทางไปเดินจงกรมไปนั่งภาวนา ไปอยู่ใส่มันเป็นมงคลทั้งหมดนะถ้าหากว่าเฮาประกอบคุณงามความดี ให้บึกให้มีจิตใจเป็นสมาธิ เออมันปุ๋งฝุ่งมาพอแห้งนั่นแหละเกิดมาในโลกมันคิดเรื่องนี้จิปาถะร้อยแปด บาดาแล้วมันได้มันได้หยังล่ะ ที่เฮาคิดไปนะมันได้หยังล่ะทบทวนเมืองนู้น แล้วผู้ค้นก้อนของเฮาคือการที่เฮาเห็นเห็น เออเพราะว่ามั่งมีสีสุขเรามีความสุข กายสุขใจ บาหาแล้วมันได้หยังล่ะ กระต่างคนต่างไปมาลองกองกอย ผลในสุดกันนี่แหละ ต่างคนต่างไป พอไปนอนอยู่โรงพยาบาลกับตาลี่ตะเลือก บ่ชักสายยักตัวสายอย่างอีลุงตุกนั่ง มีความสุขบ่ คงจะพูดได้คำเดียวโอ้ถูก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 คงพูดได้ทั้งคำเดียว แต่เหตุจังไรล่ะนี่แหละพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นจึงแนะแนวแนะนำสั่งสอนคณะเฮายังมีกำลังอยู่ ยังไปมา ได้สะดวกสบายอยู่ อย่างเดี๋ยวนี้แหละ ให้เฮาคิดเบิ่งอนาคตของเฮาที่มันจะเป็นไปแบบใด ให้เตรียมการเตรียมตัวไว้ แต่ถึงอย่างไรก็ถึงข้าวนั้นก็ถึงข้าวนั้นก็ต้องถึงข้าวจุดจบอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างที่หลวงพ่อเคยเห็นมาแหละ โตหน้าโตตา บ่จักว่าสักองค์ต่อสักองค์ ที่เพิ่นล่วงลับดับขัน แต่เฮาก็คงจะเดินตามนั่นไปตามที่เพิ่นเป็นเป็นนั่นที่เฮาเห็นเห็นนั่นน่ะ คือจะบ่แตกต่างแต่แตกต่างกัน แต่ว่าเห็นจังสันคือมาน่ะเป็นไงเป็นที่เจริญตาเจริญใจไหมเป็นที่มันมันบ่เป็นเจริญตาเจริญใจละลูกหลานนะ มันเป็นที่หดหูไป เออหดหู ในจิตในใจ ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่หูจักมักคุ้นหูจักเคารพสักการะนะ ไปเห็นอย่างนั้นเข้าไปจิตใจมันจังไหนบอกบ่ออก แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ก็คือนึกไม่ย้อนมาหาตัวเอง โอ้อีกจากมือหนึ่งเฮาก็คงจะเป็นอย่างสี่ล่ะ เป็นอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ้าเป็นนี่ล่ะ จะเหตุจังใด เป็นเพราะเหตุนี้เอง ครูบาอาจารย์เพิ่นยังอยู่ดีอยู่ดีมีทุกข์อยู่ดีมีแห้ง หรือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเน้อ ขณะยังเข้มแข็งยังมีกำลังวังซ่าอยู่นะรีบสร้างคุณงามความดี พิจารณาถึงไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา จิตใจอย่าให้ ทรงออกนอกลู่นอกทางอย่าให้จิตใจปุ๋งฟุ้งซ่านให้จิตใจมีสมาธิ ในเมื่อจิตใจมีสมาธิดีแล้วก็เห็นไตรลักษณ์ของบ่เที่ยงสิ่งไหนบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตามันบ่แม่นตัวตนของเฮาอีกสักมือหนึ่งเฮาจะต่อยต้องปล่อยต้องว่าง สิ่งที่เฮาสร้างเฮาแปลงทั้งหมดที่เฮาเว้าๆมานั่นนะคิดว่าจะเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะก็เป็นประโยชน์อยู่ ฝากคุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินลูกหลานเกิดมาก็จะเป็นกุยหมายปลายทางจะได้เดินตาม หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ให้หลงทิศหลงทางเกินไป ที่เฮาได้เฮ็ดไว้เฮาก็เจตนาหวังดีเพื่อให้ เป็นแนวทางสำหรับอนุชนต่อไปภายภาคหน้าอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นผลงาน แต่ว่าถึงยังไงเฮาจะยึดว่าผลงานเป็นของข้าของข้าตลอดไปก็บ่ได้ขนาดร่างกายของเฮาก็ยังบ่แม่นของเฮา ผลงานของเรานั้นจะยึดว่าเป็นของเฮาตลอดไปมันก็บ่ได้ มันต้องถึงเข้าปล่อยเข้าว่างมันก็ต้องปล่อยว่าง ผลงานก็คือผลงาน ชีวิตร่างกายสังขารก็คือชีวิตร่างกายสังขาร ร่างกายของมันบ่แม่นของเฮาได้ตัวไปภายภาคหน้าเฮาจะต้องได้ทิ้งแน่ๆ ใจเอ้ย นี่น่ะมาพิจารณาถึงตัวตัวผู้รู้คือใจตัวตัวใจตัวนามธรรมตัวนี้ล่ะ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับ โลกวัฏสงสารจนเกินไปเนอะใจเนอะ ต้องถอนสอนใจเจ้าของนะ แต่สอนใจผู้อื่นก็สอนอยู่ยกตัวอย่างให้เห็น ยกตัวอย่างให้พระลูกพระหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ยินได้ฟัง แต่ใจเจ้าของเนี่ยเจ้าของเนี่ยสอนแบบนั้นแหละ อย่าอย่าลุ่มหลงมัวเมานะ สิ่งภายนอกมีก็จริงที่จะร่ำรวยอย่างไรแต่มีความสุขขนาดไหน จึงไปทอดกฐิน กฐินก็ดีศรัทธาญาติโยมเขามาลังไหลเขามาเป็นร้อยเป็นพันเป็น หลายร้อยหลายพันคน แต่จุปัจจัย ไข่ของทายธรรมก็มากมาย เราจะไป ยินดีปีดากับของเพียงแค่นั้น ได้หรือใช่ก็เป็นเจตนาดีการอยู่ด้วยกันก็มีความ ลมเย็นผาสุขมีการ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันเห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องประชาชนเป็นผู้ทำบุญทำทาน อันนั้นเฮาก็แสดงความยินดีด้วย แต่มันย้อนมาหาตัวเองนะย้อนมาหาตัวตัวตัวเฮาเอง อีกสักมือหนึ่งอีกสักมือใดล่ะเฮาจะต้องไปทางใดล่ะ สิ่งเรานี่เฮาก็ต้องเบิ่งเจ้าของตลอด บ่หลงเจ้าของ บ่ลืมเจ้าของบ่หลงเจ้าของบ่พยองพ่องตน ลู่เท่าลู่ท่าน เอออยู่ในโลกวัฏสงสาร มันมันจังสันมันจึงจะจะถูกนะพาลูกพาหลานทั้งหลายนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ เอออันนี้ก็คือเป็นการกล่าวย้ำเตือนซึ่ง พวกเขาอยู่ด้วยกัน เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่งกระบอกนะเตือนไว้เลย เขามีความแก่ ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เจ็บตายไปบ่ได้ เราจะต้องพัดภาคจากของหักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงอีกมือหนึ่งข้างหน้า เราจะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ที่เราเฮาทำดีและเฮาทำชั่ว ถ้าเฮาทำชั่วเฮาจะได้รับผลความชั่ว ตกนรกมกไหม้ไปเป็นเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานไป ถ้าเฮาทำกรรมดีกรรมดีก็จะตามสนองให้เฮาไปเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นสวรรค์ชั้นพรหม จนถึงเขาสู่มรรคผลนิพพานนี่คือเฮาทำกรรมดี กรรมคือการกระทำถ้าเฮาทำสิ่งที่ดี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทางที่ดี ก็จะต้องไปทางดีถ้าหากว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไปทางชั่ว คิดก็คิดชั่วคิดจะฆ่าเขาคิดขโมยเขา คิดไปในทางที่ชั่ว ทำออกไปก็ทำไปในทางที่ชั่วฆ่าสัตว์ขโมยทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ต้มตุ๋นหลอกลวงกินเหล้าเมายาสมเลเทเมาเป็นนักเลงหัวใหม่ อันนี้ว่ากายกรรมคือการกระทำทางกายทางวาจาขี่ตัว หนูแย่งให้เขาทะเลาะวิวาทกันนั่นไหนมันซัวยุให้เขาทะเลาะกัน อันนี้เพราะว่าทางซัว เรียกว่า วจีกรรม เพราะนั้นก็ให้พวกเฮาทุกๆท่านนะ ให้สำรวมกายวาจาใจของตนเอง สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีล จะเป็นผู้มีศีลเลยกันนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญนะลูกหลานนะ จิตใจก็จะได้รับความเย็นเย็นใจ นึกขึ้นมาในใจเมื่อไหร่จิตใจก็จิตใจ สงบผ่องใส แต่ถ้าว่าคิดไปในทางที่มันบดีคิดไปทางทำไปทางบดีพูดไปทางดี มันใจมันร้อนนะลูกหลานนะใจมันร้อนเหมือนอยู่ในกองไฟนะ <laughs> เพราะนั้นพวกเข้าตรง ประกอบคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆและก็การบำเพ็ญสมถะ จิตตภาวนาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ในวัดของเฮามันกว้างขวางไปลบอยู่หม่องใดก็ได้ ปีกวิเวกอยู่หม่องใดก็ได้ เออภาวนา ได้หมด เอามุงครอบไปปูสิหม่องใดก็ได้ในพื้น มันมันบ่มีชื่นแล้วบัดนี้ เอาสาดปูแต่ว่าต้องเก็บนะพวกสาดพวก โต๊ะเก้าอี้ยังไปเอาไปปูนะต้องเก็บมันขึ้นหม่องเก่านะทำบ่ขึ้นนะปรับนะปัดปรับอาบัติปาจิตตีนะ เอาของไปใส่แล้วนอกพื้นที่แล้วบ่เก็บไว้ที่เก่าบ่ได้นะลูกหลานเป็นอาบัติให้ศึกษาในจุดนี้นะ เอาตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะ นี่เมื่อนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบหรือมันวันจันทร์ที่ยี่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล่มสิบสามคำ ฮะ มันแมนบ่เมื่อวานคือแปดคำลูกหลานก็เมื่อมันก็ยังแล่มแปดสิบสามคำแล้วป่ะ แมนบอก เดือนสิบเอ็ดปีมะเสง พระทั้งหมดสี่สิบเจ็ดรูป ลงมาฉันสามสิบหก งดฉันสิบเอ็ดเหมือนมีนาคหนึ่ง ในวัดของเฮานะ เอาละพรในทีเดียวนั้นหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้ดอกมือนี้นะ หลวงพ่อไปหลายมือ <coughs> ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิตนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลัง อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโก พลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิทานังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธี ภะวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต โอ้เมื่อนี้คนกับเสาสลาเท่าทอกันนะเมื่อนี้ลูกหลานเลย
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา